เป็นสะเก็ดเงินใช่ไหมคะ แล้วก็มื้อเย็นไม่รู้จะทานอะไรเลยนะคะ วันนี้นีมาแนะนำให้ทั้งหมด สาม เมนูด้วยกันนะคะ สามารถหาซื้อได้ง่าย ดีต่อผิวสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงินค่ะ แล้วก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องนีกันก่อนนะ เมนูแรกเลยค่ะ ที่นีจะแนะนำนะคะ เป็นเมนูของปลานึ่งกับผักลวกค่ะ เราสามารถใช้เป็นปลานิล ปลาทับทิม ปลากระพง แล้วก็ผักนะคะ จะเป็นผักกาดขาว กะหล่ำปลี ฟักทอง แครอท หรือว่าเป็นบรอกโคลีได้หมดเลยค่ะ เมนูที่สองนะคะ จะเป็นข้าวกล้องไข่ต้ม แล้วก็ผักสดค่ะ เพราะในตัวข้าวกล้องนะคะ จะมีไฟเบอร์ ในตัวไข่ต้มนะคะ จะมีโปรตีนค่ะ แล้วก็มีผักสดนะคะ เป็นผักสลัดได้เลยค่ะ เมนูที่สามนะคะ เป็นต้มจืดตำลึงกับข้าวกล้องค่ะ ซึ่งหาซื้อได้ง่าย แล้วก็ดีต่อร่างกายลดการอักเสบด้วยนะคะ แล้วถ้าใครเป็นสะเก็ดเงินนะคะ ลองเอาสามเมนูนี้ลองไปทำกินดูนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์ใต้ช่องนี้ได้นะ เมนูที่หาซื้อง่ายๆ ราคาไม่แพง แล้วก็มีประโยชน์สำหรับเราด้วยนะคะ